สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ แจ๊คแอน family นะคะวันนี้แอนก็จะพามาเก็บบักแงวนะคะ นี่นะคะผู้ขึ้นบักแงวนะคะ นี่ค่ะต้นบักแงวนะคะนี่ค่ะ
เครือใหม่เลยวะ
นี่นะคะหน่วยบักแงวนี่นะคะ แดงๆนี่นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะบักแงวนะคะที่เฮาขึ้นมาเมื่อกี้นะคะเฮาก็จะได้พวงประมาณนี้นะคะ
ซิม
ซีมนะคะ เดี๋ยวจะซีมให้เบิ่งค่ะ นี่นะคะลูกมันก็จะประมาณนี้นะคะ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ รสชาติมัน ถ้ากินกับน้ำพริกเฮาน้ำพริกปลาแดกนะคะจะแซ่บมากค่ะ
ถ่ายถ่ายถ่าย
ว่ามันได้หลายใช่ปะ
ถ่ายบางแง่วบางแง่วเก็บบางแง่วแล้ว แล้วไอ้
เอาเดี๋ยวแยกก่อนกกไปกกมัน
โอ้ โอ้
หวาน
โอ้ตาย
เออตัวนี้หวานกว่า
อู้หวานก็บักหลายหนึ่ง นี่ละแจ็ค
มือ
โอ้ย งามแฮง
เอาว่าแล้วบ่เสือมาเด้อพี่น้องมากินบักแงวด้วยกันนะคะ
ต้น
เอาเข้า
เอาแบบไปนอกมัน
หวาน อืม
หวาน
อันนี้ต้นที่สองนะคะแต่หวานกว่าต้นแรกนะคะ
หวานกว่าเราบ่นี้
อืม อืม
โอ้ยตัวทองวะ
บ่
พูดคำมาแนมฟังเห็นมันคือแดงสดเห็นปะ นี่ไหม